ค่ะ สุดท้ายรวบตัวได้แล้วก็เจอหลักฐานเยอะเลยนะคะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ กรณีมือมืดปริศนานะครับใช้ Facebook ของแตงโมล่าสุดตำรวจบอกว่าตำรวจเนี่ยรู้ตัวแล้วนะฮะว่าอยู่ที่ไหน พบว่าบุคคลปริศนารายนี้ครับติดต่อกับคนที่ใกล้ชิดและแตงโมเนี่ยเคารพรัก นานกว่าหนึ่งเดือนนะฮะ คุยกันวันหนึ่งเนี่ย สามสี่ ชั่วโมง ใครเอ่ย เดี๋ยวกลับมา
คอมแพคเบรกเบรกยอดขายอันดับหนึ่งเชื่อมั่นในคุณภาพเชื่อมั่นในคอมแพค คอมแพคเบรกเบรกยอดขายอันดับหนึ่งเชื่อมั่นในคุณภาพเชื่อมั่นในคอมแพค
เดตตอลออนเซนกลิ่นลาเวนเดอร์ฮานะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียและยังให้ผิวดูนุ่มชุ่มชื้นยาวนาน แปด ชั่วโมง
ไม่คิดเลยว่า พอแก่ตัวแล้ว ชีวิตฉันจะ
เอาปูให้สิบโลนะแล้วก็หมึกสี่แล้วก็กุ้ง
มีเงินใช้จ่ายเป็นของตัวเองได้อย่างสบายใจ อยากได้อะไรก็มีจ่ายตามที่ต้องการ และไม่ต้องรอโชคลาภ
มีใช้สบายใจกับไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้เมื่ออายุครบ เจ็ดสิบห้า ปีรับเงินก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาทโทรเลย ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง สาม สาม
มาเลยมาเลยกับข้าวเต็มโต๊ะเลยลูก
โตเป็นหนุ่มแล้วหลานยาย แต่ไม่มีเงินให้หลานกินขนมเลย แต่มีทอง
แม่ แล้วแม่มีเงินพอใช้หรอ
พอก็ตั้งแต่ที่เราซื้อประกันให้แม่นั่นแหละ
ให้คุณและลูกหลานมีเงินใช้สบายสบายรับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาทเมื่อครบสัญญาโทรเลย ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง สาม สาม หรือหากเสียชีวิตระหว่างสัญญารับเงินก้อนสูงสุด หกแสน บาทเช่นกัน กรณีเสียชีวิตในสองปีแรกจะได้รับเงินเท่ากับเบี้ยที่ชำระแล้วบวกเงินเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยดังกล่าวและกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรับเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย และไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้รับเงินก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาทเมื่ออายุ เจ็ดสิบห้า ปีรับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาทเมื่อครบสัญญาหรือเสียชีวิตโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง สาม สาม
พวกเรารักแม่นะคะ
ขอบใจนะลูกที่ทำให้แม่มีความสุข
ดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
สแกนเลย บิ๊กซีแจกคูปองลดทันทีให้ถึงบ้าน สแกนเลย รับส่วนลดมาใช้ได้ทันทีที่บิ๊กซีสแกนเลย รับส่วนลดเพิ่มอีกเมื่อใช้ที่บิ๊กซีมินิถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ อย่าลืมมาใช้นะที่บิ๊กซี
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำผลไม้ผสมน้ำใบกัญชา อร่อย สดชื่น มาดื่มกัน
โอ๊ย คันหัวรำคาญ ใหม่ Head and Shoulders ผสานสารสกัดว่านหางจระเข้ปลอบประโลมหนังศีรษะ สยบรังแค ช่วยลดคันตั้งแต่ครั้งแรก อิงมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย Head and Shoulders สูตรผสานสารสกัดว่านหางจระเข้
เมื่อคืนเกิดเหตุระเบิดในคอนโดเชฟพีระ
แล้วตำรวจรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เชฟพีระอยู่ไหน
คุณได้ยินไหมผมโดนเขาทิ้ง คุณจะทิ้งผมไปอีกคนนะ ผมไม่เหลือใครแล้ว
หมามีที่รักศุกร์เสาร์อาทิตย์ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
เซรั่มแครอทเซรั่มลำไยและดีดีครีมกันแดดแตงโมจุฬาเฮิร์บ
ถ้าเทียบกันในทางกฎหมายคุณผิดเต็มเต็ม
คุณเนี่ยสอบตกเรื่องมารยาทเต็มๆเลยนะคะทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิด
ผมเชื่อว่าคนอย่างคุณไม่ถูกล่อลวงง่ายๆหรอก
ดวงแก้วเขาก็ส่งพงกันอยู่นะ
ใครแอบอยู่ตรงนี้ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
อย่าบอกนะว่าคุณกะจะกินผมแล้วทิ้ง
ร้อยร้ายคืนพรุ่งนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเสนอเป็นตอนแรกดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
ให้เขาเรียนรู้นอกกรอบแล้วเสริมเขาด้วย เอส ยี่สิบหก Go Progress สูตรเฉพาะที่มีสฟิงโกไมอิลิน
แม่ครับผมจะวาดด้วย วี อาร์
เอส ยี่สิบหก Go Progress ที่มีสฟิงโกไมอิลิน Plus
จากที่เชื่อใจได้มายาวนานยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสรรพคุณยังแน่นเหมือนเดิมใช้นิดเดียวให้เหงือกกับฟันรักกันแน่นดีโอ้ยแน่นอย่างนี้ใช้นะยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กตร้าและสูตรดั้งเดิม
ใหม่พิซซ่าครันชี่อีแทวอนกรุบกรอบขอบ corn dog สนุกกับ double sauce สั่งเลยที่เดอะพิซซ่าคอมพานี สิบเอ็ด สิบสอง
ทุกวันชีดื่มสกอตเพียวเร่ พี บี ซี ได้ประโยชน์จากรุน เบอร์รี่ เซลเลอรี่ ใส่ใจตัวเองดื่มได้ทุกวันสกอตเพียวเร่ พี บี ซี
Caring Treatment คู่คนไทยมากกว่า สี่สิบห้า ปี ผมเสียจากการทำสี ใช้ Caring Treatment สูตร เอ เอช เอ สกัดจากผลไม้และคอลลาเจนเข้มข้น ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้กลับมาสวย นุ่ม Caring Treatment สูตร เอ เอช เอ
แบงค์ขอกินคำนึงดิ
ไม่ได้
ไม่ให้ใช่ไหมงั้นโดนกินซะ
อดใจไม่ไหวกับสี่ความอร่อยในคำเดียว เบ่งเบ่งอร่อยเกินต้านทาน
เน็ตเออ
เปลี่ยนมาใช้ซิม True ได้เน็ตเร็วเพิ่ม สอง เท่า เติมแพ็กเน็ต สามสิบ วัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ได้เน็ตเร็วเพิ่มเป็น แปด เมก พิเศษ รับคูปองเงินสดรวม สามร้อย บาท ใช้ซิม True คุ้มสุดถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
สนับสนุนโดย Head and Shoulders Refresh Your Life น้ำดื่ม Sprinkle วันงดสูบบุหรี่โลกบุหรี่ทำลายสิ่งแวดล้อมเลิกบุหรี่โทรฟรี หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ จากสสส ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads
คุณผู้ชมครับ